ที่อยู่ห้องไฟมีใครบ้างอ่ะไม่ใช่พี่เพชรโหวตไอ้นี่เองเหรอ report เองเหรอ
เพชร step เดิมปะเนี่ย step เดิมปะเนี่ย
อาจจะเป็นพี่ PJY
ผมเห็นคนคนหนึ่งโดดท่อครับโดดไปโดดมาแล้วก็ไปโดดทางห้องกล้อง นะฮะแล้วผมก็เลยลงไปดูว่าเป็นใครนะฮะแล้วเจอคนใส่หมวกแม่มดเดินออกมาจากตรงนั้นครับ
โมริ PJY เหรอ
ฮะ PJY Gamer เสนอตอนโดนคนทั้งห้องสงสัยทั้งที่ยังไม่ได้ทำอะไร จึงตัดสินใจโดดท่อโชว์ให้เสียงภาษาไทยโดย ลำเพิง
เขาเหงาเขาเหงา
ก็อยากเล่นก็อยากเล่น
สียังไม่ได้เปลี่ยนเลย
เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยเชื้อสายดาวอังคารทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PJY Gamer นะครับผมตอนนี้เราเป็น Imposter คู่กับใจร้าวนะครับนี่ชิวๆไปปิดอะไรดีนะจังหวะนี้ ดูเหมือนว่าใจร้าวจะกดไปก่อนเรานะฮะน่าจะปิดไฟหรือเปล่าเราแบบว่า เนียนไปแก้ไฟดีกว่าครับจังหวะนี้ไม่มีใครตามมาเลยเหรอ ไม่เอ้ย อ้าว เจอศพเฉย ใจร้าวฆ่าใครวะเนี่ย
สีดำทุกครั้งที่มีการปิดไฟมักจะมีศพเสมอ
แคนดี้พูฟให้พี่สีม่วงได้เพราะว่าอยู่แอดมินด้วยกันตอนไฟดับ
น่ารักที่สุด
อยู่ตรงแก้ไฟเลยครับ
ตายฟรีวันในศพนี้
ที่อยู่ห้องไฟมีใครบ้างอ่ะไม่ใช่พี่เพชรโหวตไอ้นี่เองเหรอ report เองเหรอ
โอ้โหจบแล้วมาแก้ไฟแท้ๆ
เพชร step เดิมปะเนี่ย step เดิมปะเนี่ย
อาจจะเป็นพี่ PJY
อ้าวชิบหายแล้วกู
แต่อาจจะไม่ใช่ก็ได้
ไม่ใช่แค่ใครก็ได้
ตามธรรมเนียมนะศพแรก skip เหมือนที่ผม skip ศพผมอะ
เดี๋ยวผมอัญเชิญ
คลิปไปก่อนท่านี้ไม่รู้
องค์กล้องลงมาก่อน
อ้าวแล้วมันไปคลิปกับเคกับลุงเต่าเนี่ยฮัลโหล
ไม่มีมูลอะไรกับผมเลยปวดผมเพื่อ
ลุงเต่าขอโทษโหวตผิดจะโหวตไอ้บิน
โอเคครับ
เอ้า
มาต่อกันฮะ เมื่อกี้นี่อะไรวะ <laughs> ยังไม่ได้ทำอะไรเลย โดนสงสัยเฉยเลยไอ้ใจร้าวทำไมมันทำกับเราแบบนี้ฮะแหมใจร้าวนี่มีการแบบว่า โยนขี้ให้เราด้วยนะ เอ้ย มันร้ายจริงๆเลย ถ้า imposter ฆ่า imposter ได้เนี่ยฉันจะเก็บใจร้าวก่อนคนแรก <laughs> เออว่ะเกมนี้น่าจะมีแบบว่า imposter ปาดคอ imposter ได้นะน่าจะหาน่าดู <laughs> เอ้ยดูแอดมินแป๊บครับ อยู่กระจายตัวกันนะฮะ ผมบอกเลยว่าตีนี้นะครับเป็นแบบ ตีนี้เล่นเก่งนะครับเล่นเก่งทุกคนเลยผมขนาดแบบว่าผมยังไม่ได้ฆ่าสักคนน่ะผมยังถูกสงสัยได้ครับดูคิดดูว่าเขาเล่นเก่งขนาดไหนฮะจังหวะนี้ใจร้าวกด disable นะครับ ต้องมาซ่อมนะครับแอดมินนะเนียนมาซ่อมครับ เจอ Double K อยู่ตรงนี้ Double K มาซ่อมฮะ ชุดของ Double K นี่เท่เหลือเกินนะนายเป็นดีเจหรือไงนะเนี่ย จังหวะนี้เราเหมือนว่าจะโดน สงสัยนิดนึงนะฮะแล้วก็เป็น คนกด report ด้วยนะครับเพราะงั้นเนี่ยผมจะ ยังไม่ค่อยทำอะไรก็แล้วกันนะฮะจะเดินเล่นเดินเนียนทำ quest ไปก่อนละกันนะครับ นะฮะให้ผ่านพ้น รอบนี้ไปก่อนนะครับนี่เดินผ่าน CCTV ฮะเดินผ่าน Double K นะฮะแต่ว่าเราไม่ทำร้ายใครนะฮะตอนนี้ <laughs> เก็บไว้ก่อนนะครับแต่ว่าใจร้าวไม่รู้จะสับคอใครไปก่อนหรือเปล่านะฮะณจุดนี้ ปิดไฟซะเลย จงไปแก้ไฟซะเจ้าพวกคนดีฮ่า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 วิแก้ไฟไวมากครับณจุดนี้ นะฮะ เวลาผมเป็นฆาตกรนะผมจะปิดไฟบ่อยๆนะครับ <laughs> ผมไม่ชอบให้คนดีแบบว่ามากระจุกตัวกันแล้วก็แบบพิสูจกันได้ว่าแบบคนนี้ไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่ฮะพอเวลาปิดไฟเนี่ย การพิสูจอะไรเงี้ยมันจะทำได้ยากเพราะว่าไฟมันจะมองเห็นได้น้อยนะฮะโดยเฉพาะเล่นกับตี้นี้นะครับเขาจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะปรับมุมมองอ้าว เกิดอะไรขึ้นนะ
ตบทำไมอ่ะ
คือเมื่อกี้ผมได้ไปทำการสแกนปัดลายนิ้วมือผมเห็นคนคนหนึ่งโดดท่อครับ
ใครคะ
ท่อจากฝั่งข้างล่าง สุดไปบนสุดโดดไปโดดมาแล้วก็ไปโดดทาง ห้องกล้อง นะฮะแล้วผมก็เลยลงไปดูว่าเป็นใครนะฮะแล้วก็เจอ Double K วิ่งสวนมา
หวยออก Double K
แต่เดี๋ยวมันยังไม่มีแค่นั้นผมคิดว่าอาจจะไม่ใช่ Double K ผมก็เลย คำพูด Double K มันขึ้นมาในหัวว่าต้องไปให้สุด ผมก็เลยเดินเข้าไปและผมก็เจอคนใส่หมวกแม่มดเดินออกมาจากตรงนั้นครับ
โมริ PJY เหรอ
ฮะ
พี่ PJY เพิ่งเดินขึ้นไปครับผม
กูได้ไงวะ
ผมเห็นเขาเดินขึ้นเขาไม่ได้มุดท่อไป
ผมส่วน CCTV อยู่
ถึงผมจะไม่ไว้ใจเขาแต่ผมก็พูด
ไม่งั้นก็มีอาจจะเป็นว่าเขาเดินสับไปสับมาแต่เห็นจริงๆว่าแวบกัน3ที่ตรงนั้น
แต่นะดูจากไหนดูจากไหน
ดูจากแอดมินเนี่ยแหละ
โอ้ คือแอดมินตอน9คนนี่แม่งเช็คใครแทบไม่ได้เลย
ไม่แต่มันแวบแบบ
พี่ใจร้าวอยู่ไหน
พี่อยู่ไหนเหรอพี่อยู่ตรงแถวห้องไฟอ่ะ
เฮ้ยพี่ใช่เปล่า
ใช่ดิเนี่ยแม่ข้างๆเห็นอยู่เนี่ย
พี่ผมถามไปงั้นแหละ ผมก็ไม่เห็นพี่
โดนไปสองปัก
แปะไว้ก่อน
อยู่ๆเขาก็โหวตผมเฉย
ผมสงสัยพี่เพชรนะ
อ้าว อะไรวะ กูยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะเกมนี้ทำไมกูโดนสงสัยวะเฮ้ย CCTV See you tonight พวกนายจะเอายังไงกับเราฮะพูดมาเลยดีกว่า นะ โดดท่อโชว์ดีกว่าจังหวะนี้ ไม่ไหวแล้วนะ มาใจร้าวโดดท่อกันเปล่าดึงอะจุ๋งอะจุ๋งอะจุ๋ง โอเคนะหายสงสัย เลิกสงสัยพี่นะน้องชาย พี่เนี่ยแหละ imposter มันฝรั่งอบกรอบรูปวงรีเฮ้ยไม่ใช่นั่นมัน roller coaster ว่าแล้วก็ตามพี่มาพี่จะพาไปฆ่านะ มาดูการแบบว่าฆ่าแบบสดๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะน้องชายวันนี้ผมเลงลุงเต่ากันนะครับแต่ว่าเมื่อกี้มีคนอยู่ข้างบนนะเราต้องแบบรอลุงเต่าอยู่คนเดียวก่อนนะฮะจังหวะนี้ จะไม่มีใครเดินสวนมาใช่ไหม เฮ้ยมีจีสติงสวนมาหุ้ยคนเยอะว่ะใจร้าวเอาไงดีวะ เราต้องฆ่าคนอื่นที่ไม่ใช่เอ้ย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  double kill โอ้ใจร้าวปาดจีสติงอย่างนี้เลยนะโอเคหาที่อยู่นะครับลุงเต่า เจ้าอยากโดนปาดไหมล่ะลุงเต่า วันนี้ฮะมีใครดูกล้องอยู่ไม่รู้ครับ
โอ้โหตายคู่
ผมจะบอกว่าผมไม่เห็นอะไรเลยผมไม่เห็นอะไรเลยจริงๆ
ความรักมันทำให้ตาบอดจนมองไม่เห็น
อ่ะตะกี้จีสติงอยู่กับใคร
อยู่
ไม่ใช่จีสติงอยู่กับใครCCTV อยู่กับใคร
อยู่กับ
ไฟมันดับ
อยู่ใจร้าว See you tonight ครับ
ผมเห็นมี PJY
เห็นใครใจร้าว
แล้วก็ซูทูไนท์อยู่ด้วยกัน ตรงหน้ากล้องแน่นอนคือสามคือ
ใช่ครับผมฟุกกันได้
ใช่ครับเราพุกกัน4คน
ฟุกกันได้4คน
ใช่ครับ
แล้วตะกี้แค่อยู่กับศพ KK
อันนี้ report ศพใครอ่ะพี่
อันนี้ KK อยู่ไหนอ่ะ
ศพ KK อยู่ตรงปากทางเข้าห้องไฟตรง storage แต่แกพี่เห็น CCTV ยืนอยู่บนศพ
ใช่เหรอพี่อันนี้พี่ดูนะเดี๋ยวผมพูฟให้นะ ฝั่งทางซ้ายพี่เห็นไหมแถวซ้ายอ่ะคนดีหมดเลย
ใช่ครับคนดีหมดเลยครับ
ว่าพี่อัง report เองวะ
ไม่พี่อังผมว่าดูกล้องอยู่พี่คือตอนที่ไฟดับอะเขาอยู่ด้วยกัน3คน แต่ผมพูดเลยนะว่าช็อตที่ KK ตายอ่ะมันจะเป็นแคนดี้เกือบทุกรอบพี่
ไม่ใช่แน่นอนพี่ใจร้าวเวอร์แคนดี้อ่ะ
เลยยังไงก็แคนดี้เว้ยเพราะแคนดี้อะฆ่า KK เกือบตลอดเว้ย
CCTV กับใจร้าว แน่นอน
เฮ้ยพี่ผม โอ้ย
ทุกคนจำได้ยิ่ง message เราไว้นะใจร้าวกับ CCTV น่าสงสัย
รักสามเศร้าวะ
ไม่ใช่ผมแน่นอนบอกให้เลย
ไปฮะทุกคนได้เวลาออกล่าครับ เราต้องฆ่าคนที่ไม่ใช่ CCTV แล้วก็ไม่ใช่ CU Tonight นะฮะจังหวะนี้ผมจองลุงเต่านะครับใจร้าวเดี๋ยวเราจะรอ cooldown ก่อนนะครับตอนนี้อยู่ที่ประมาณ15วินะครับลุงเต่าจะไปไหนจ้า แหม ใจร้าวใจร้าวน่าจะเอาคนไหนมิสเตอร์แคทเอ้ยไม่ใช่ MR Cat พี่อังนะครับหรือว่าลุงเต่าดี ยังไงดี <laughs> จัดไปใจร้าวเรียบร้อย
Report เองเหรอ
ดีหมดเลย
ใช่ครับดีหมดเลย